ต้องบอกว่าเธอคนนี้แฟนคลับก็รักที่สุดเลยจริงๆ ด้วยความน่ารักและความเก่งของเขานะฮะ จะพูดถึงป๊ายปายโอริโอ เปิดใจนะฮะหลังจากจบฤดูการแข่งรถในปีนี้นะเจ้าตัว happy มากนะพี่ เพราะว่าได้ประสบการณ์แบบเต็มเปี่ยมมากๆ
และงานนี้บอกจากใจเลยว่า FC ทุ่มเงินแบบใหญ่นี่ตามภาพใหญ่
โอ้โห
มากใหญ่จริงๆปีกที่ว่าใหญ่ทุกๆปีมันใหญ่ขยายใหญ่ไปเรื่อยๆไปเจอป๊ายปายเล่าเรื่องนี้อึ้งไม่อึ้งถามเลยเชิญค่ะ
โอ้ ถามครับ
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับผมทุกๆสนามสนุกมากจะเป็นการฝึกขับรถหรือว่าการรู้สึกว่าตัวเองปีนี้ชินสนามมากขึ้นครับคือตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลงสนามแข่งเพราะว่าเราไม่รู้เลยล้อกลมๆอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดไม่ว่าจะบางทีก็ฟลุกขึ้นโพเดียมได้หรือว่าบางทีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าคาดหวังอยู่เพราะว่าเราก็ฝึกซ้อมมาด้วยนะครับเตรียมตัวมาดีไม่เป็นไรประสบการณ์เก็บเกี่ยวไปได้เรื่อยๆครับใช่
เออ อ๋อ เออ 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 เนาะ ถือว่าปีหน้าจะได้เห็นการแข่งขันตอนไหนครับหรือยังไง
ต้องรอดูก่อนครับความใหญ่ของปีกมันใหญ่มากก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยใช่
เออ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกที่น่ารักแล้วก็คอย support ปายเสมอด้วยไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนี่ก็ยังมีเขาแล้วก็คอย support เราอยู่เสมอ
เขาถือมาให้เห็นหน้าของป๊ายปายเองคือแบบว่า
OMG มาก
ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากอะไรอย่างเงี้ย
คือเราเห็นขนาดเวทีแล้วโอ้โหอีกนิดเดียวอะ
เอออีกเด็ด
ปีกมันจะสุดแล้ว
เออ
ใช่
ในเรื่องราวการ support ของศิลปินก็คือแฟนคลับหรือ FC นี่แหละค่ะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านของศิลปินทุกคนที่เป็นแรงผลักในเรื่องราวของกำลังใจให้เขาได้ผลิตผลงานดีๆต่อไป
สุดยอดเลย
ค่ะ
เห็นในฮอลล์นะพี่นะ ปีกนี่คือสุดเวที ถ้าไปจัดสนามบอลนะผมเชื่อว่าปีกก็สุดสนามบอล
อย่าพูดไปนะ
ชี้ทางนะ
อย่าพูดไปนะ
ชี้โพรงนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ